ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมเติ้ลทีเลสซิ่งนะครับ จะมาให้ดู ร้อยยี่สิบห้า ทรงทัวริ่งนะครับ หรือวันนี้ผมซื้อมาประมาณเกือบหมื่นเจ็ดนะครับ เป็นรถ ร้อยยี่สิบห้า เอส หัวเถิกครับทำการแปลงของตัว R นะครับ หรือว่าตัว S หน้าแหลมนั่นเองนะครับ ดูดูดูมือครับดูมือ สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับอยู่กับผมเติ้ลทีเลสซิ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ดู ร้อยยี่สิบห้า ทรงทัวริ่งนะครับ หรือว่าทรงลุงทรงทัวริ่งที่เขาเรียกกันนั่นแหละนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ ไม่ใช่คันหัวเถิกนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูคันหัวเถิกนะครับ คลิปหน้านะ ก็วันนี้ขอเป็นคันหัวแหลมก่อนนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานครับ ก็อาจจะ พูดติดติดขัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงเรื่อยๆเกี่ยวกับรถแต่ละคันนะครับ เริ่มจากชุดบนนะครับ ชุดบนนะครับ ของผมรถคันนี้ผมซื้อมาเกือบหมื่นเจ็ดนะครับ เป็นรถ ร้อยยี่สิบห้า เอส หัวเถิกครับ แต่ว่า ผมทำการแปลงแฮนด์แปลงชุดหน้ากาก แปลงไฟหน้าเป็นของตัว R นะครับ หรือว่าตัว S หน้าแหลมนั่นเองนะครับ ตัวข้างหน้าเนี่ยจะเหมือน ร้อยยี่สิบห้า อาร์ เลยนะครับ แต่ว่ามาดูส่วนข้างหลังครับตากล้อง ส่วนข้างหลังเนี่ย จะเป็นดิจิตอลนะครับ ก็คือเป็นตัว S หน้าแหลมนะครับนะเรียกง่ายๆนะครับผมจะไม่ลงราคาอะไรเยอะมากครับ แต่ว่าผมจะแนะนำแนวทางนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากให้ผมสอนแปลง หรือว่าอยากให้ผมแนะนำแนวทางเกี่ยวกับการแปลงหัว ไป S เป็น S เป็น R หรือ R เป็น S อะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถเม้นได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้ เริ่มจากชุดบนนะครับ โคมไฟหน้าไฟเลี้ยวเบิกใหม่นะครับ เบิกใหม่ เป็นเบิกเทียมนะครับ เออ เอาพอใช้ไปก่อนครับ ชิ้นหัวเนี่ยเบิกเป็นของ A A A R M หรือ A M R ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ตัวนี้นะครับนี่ทุกคนมาดู ตัวนี้ทุกคนบอกว่ามันมันคืออะไรนะครับ มันคือเอ่อผมเรียกว่า กันศาสตร์หรือว่าคิวหน้านั่นแหละนะครับเออผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ แต่ผมเรียกคิวแล้วกัน ตัวนี้เป็นงานที่เป็นชุดแต่งของตัว ร้อยยี่สิบห้า อาร์ โดยเฉพาะนะครับ เป็นของหัวแหลมโดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาตอนนี้ที่เขาเล่นกัน ตอนนี้มันเป็นเก่าเก็บนะครับ ก็คือ ของยังใหม่อยู่แต่ว่าถุงเก่าละเออ ตัวนี้ผมได้มาสามใบเทานะครับ กับอีกหนึ่งใบม่วงก็คือ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แค่อันนี้เดียวนะ เออ นะครับ แล้วก็ที่กระจกครับ เป็นนโปเลียนนะครับ หรือว่านโปเลียนแล้วแต่คนจะเรียกนะฮะ แล้วแต่ความถนัดนะ แต่ว่าที่จริงก็คือนโปเลียนนั่นแหละ คู่นี้ประมาณพันเจ็ดห้าสิบครับผม นะครับ มาเริ่มข้างล่างเลยตากล้อง เอ่อชุดล้อผมไม่ได้เบิกใหม่อะไรนะครับผมเอาของอ่าของหัวเถิกคันนั้นนะครับเป็นชุดล้ออีกชุดหนึ่งของหัวเถิกแต่ก่อนเอามาใส่แทนนะครับเพื่อใช้ไปก่อนนะเพราะว่าจานเป็นจูปิเตอร์นะครับจูปิเตอร์แล้วก็รอง spacer ปกตินะครับอ่าอันนี้ก็คือเดี๋ยวผมบิ้วสีบิ้วอะไรใหม่นะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้ทำนะ โหลดหน้าประมาณ ประมาณนิ้วนิดๆนะครับไม่ถึงนิ้วครึ่งหรอกนะครับ อ่าส่วนไฟนะครับเป็นสีตานะครับ <coughs> สีตาดวงใหญ่นะ ฝาครอบอันนี้ผมก็ทำสีนะครับแต่ว่ายังสีไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยถอดทำใหม่นะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เบิกใหม่นะครับก็ติดรถมานะครับ คือสภาพตอนรถมาเนี่ยผมจะขึ้นรูปให้ดูนะโคตรกังโคตรแบบคันเนี้ยคือโดนยำมาด้วยนะครับแต่ขอไม่ลงรายละเอียดเยอะแล้วกันนะก็คือ เครื่องเนี่ยโดนยำมาเลยนะครับท่อเป็นท่อแท้ที่มันติดรถมานะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมมาผ่าเดินคอทำไส้ใหม่นะครับ เออเป็นคอยี่แปดสามสอง สามห้านะครับปลายเป็นสี่สิบมั้งประมาณนี้นะครับอืมเป็นผ่าตะแกรงตะแกรงเยอะกว่าแป๊บอะเออเสียงนุ่มๆนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเปิดให้ฟังเอ้ยสตาร์ทให้ฟังนะครับ แล้วก็โช้คนี่มาดูครับตากล้องใกล้ๆ เป็นโช้ค วาย เอส งานตัวเก่าครับเป็นตัว พวกที่ตอนเนี้ยทรงน้าหรือว่าทรงทัวริ่งที่เขานิยมใส่กันนะครับคู่นี้ผมได้มาสามใบเทานะครับเนี่ยคู่เนี้ยสามใบเทา ครับ ก็คือถ้าถ้ามันจะแพงกว่านี้มันจะไปอยู่คันหัวเถิกครับหัวเถิกเดี๋ยวผมจะรีวิวให้คลิปหน้านะครับ เออคันนี้ก็ตามจริงเนี่ยผมใส่ท้ายแดงมาก่อนนะครับแต่ขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้ อ่า ใส่ท้ายแดงมาแล้วทีนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมก็เลยเปลี่ยนมาใส่ท้ายเทาแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ตัว อาร์ ครับนี่ ก็คือคันนี้ชุดสีอ่ะเดิมๆมามันก็พอใช้ได้ครับแต่ว่า ผมก็มาเบิกใหม่เป็นพวก พวกท้ายแล้วก็พวกหัวครับส่วนบังโคลนกับช่วงชุดบังลมก็ยังเป็นของติดรถมานะฮะ เออบังโคลนนี่ก็เอาของที่เหลือเก็บใส่ก่อนครับแต่ว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะ ยังดำยังยังโอเคสภาพได้แล้วก็ผมบิ้วสีใหม่ บิ้วสี อาร์ บิ้วสีฝาดำใหม่ครับพักเท้าใหม่พอใช้นะครับเออ คือรีบบิ้วรีบรีบประกอบนะครับอ่า แล้วก็ตัวนี้ครับมาดูใกล้ๆครับตากล้อง ตอนนี้เป็นแร็กท้ายมีเนียมที่ผมมีขายนะครับไม่ว่าจะอะไรที่ไหนก็ช่างนะครับสามารถสอบถามได้ที่เพจผมได้เลยนะครับขอขายของนิดนึงนะฮะเออตัวนี้จะเป็นแร็กท้ายมีเนียมนะครับเป็นตัวที่ไม่ดามนะครับตัวนี้ไม่ดามนะแต่ว่า ตัวเนี้ยมันจะมีหลายรุ่นอยู่ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปที่เพจผมแล้วก็เลือกรุ่นได้นะครับ ตัวนี้เป็นงานของบังวิทนะครับผมอ่าลงกลึงบังวิทนะฮะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำหรับรถทัวริ่งหรือว่ารถเอ่อที่ เป็นร้อยยี่สิบห้าทรงทัวริ่งนะครับ ใน TikTok เนี่ยเต็มเลยนะครับ อ่ะอ่ะ ก็จะมีไล่น็อตเลดบ้างครับนี่น็อตเลดน็อตเลดน็อตเลดนะครับหลังเป็นขนาดสามร้อยสามสิบมิลนะครับเออเผื่อคนนึงเผื่อคนอาจจะอยากอยากรู้นะครับ แล้วก็ยางเนี่ยผมยังใช้เป็นของอ่าคามิลหกสิบเก้าสิบนะครับลายดีมนะ ก็คือเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดล้อใหม่ด้วยแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ เพราะ ติดรถมาครับ เดี๋ยวผมจะหุ้มผ้าใหม่นะครับ เดี๋ยวเบาะจะหุ้มผ้าใหม่ นะครับมาดูใต้เบาะหน่อย ระบบอัตโนมือนะครับยังไม่ได้ใส่เบ้ากุญแจนะตรงท้าย นะครับก็อันนี้ถังไม่ใช่ถังมันนะถังมันโคตรกังนะครับถังเดิมอันนี้ผมก็ซื้อถังมือสองมาใส่นะครับอันนี้เป็นถังตัว S เลยนะฮะ ถังตัว S จะมี สายของลูกลอยเนี่ยสองสายนะครับแต่ถ้าเป็นตัว R เนี่ยจะเป็นสามสายนะ ดูกันให้ดีๆนะครับนะ ชุดสายลูกลอยนะครับที่วัดระดับน้ำมัน นะครับ มีอะไรอีกกันลายกันลายก็เป็นคันของคันหัวเถิกนะครับก็คือคันเนี่ยจะเน้นอะไรเป็นอ่าอะไรจากหัวเถิกโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คืออะไรที่มันเหลือหรือว่าอะไรที่มันยังพอใช้ได้ผมก็เก็บใส่คันนี้ไปก่อนเพราะว่าคันเนี้ย คือเดี๋ยวเราจะค่อยเก็บรายละเอียดที่หลังนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเราทำแบบทีเดียวปั้นใหม่ทั้งคันตั้งแต่ทำสีทำอะไรเงี้ยคือมันหมดเยอะนะครับคือเราไม่ได้เน้นที่จะต้องการอะไรขนาดนั้นนะครับเราเน้นเอาขี่ได้ก่อนครับแล้วก็ใช้งานได้นะครับเออตากล้องดูเก่งเนาะ
<laughs> อะไร
นะครับนี่นะครับแล้วก็มี ขาตั้งมีเนียมนะครับเออแล้วก็คันเกียร์ชุบงานเทียมทั่วไปนั่นแหละครับมีน็อตมีบังสเตอร์เบิกใหม่นะครับ มีฝาครอบทำสีอันนี้ก็ใส่เลสไปครับเออ แล้วก็มีคีบระบายความร้อนนะครับอันนี้เป็นแท้นะครับของร้อยยี่สิบห้าแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยของตัวเนี้ยมันจะสามารถใส่ยึดได้เลยมีรูน็อตแต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยผมใช้กาวอิมพ็อกซี่นะครับในการปั้นแล้วก็ ติดให้มันแน่นให้มันอยู่นะครับอ่าประมาณนั้นนะครับ โหลดหน้าก็ตามที่บอกครับไม่ได้โหลดเยอะอะไรมากนะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวผมมาคุยรายละเอียดเรื่องเครื่องมาดูตรงเครื่องครับตากล้อง คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปดูคันหัวเถิกคลิปหน้านะครับไหนมาดูใกล้ๆครับนี่เครื่อง เครื่องนะครับเป็นเครื่องที่ โดนยำมานะครับคือเป็นท่อชักสามถาวรนะครับแล้วก็ วาล์วโซนิกลูกห้าหกนะครับคือทุกอย่างในเครื่องแทบจะใช้ไม่ได้นะต้องเบิกใหม่หมดนะครับ ก็คือคันเนี้ยที่ไม่ได้เบิกอะไรภายนอกมากนะเพราะว่าหมดกับเครื่องเยอะพอสมควรครับ ประมาณเท่าไหร่วะ แปดพันไหม
อะไร เท่านั้นแหละประมาณนั้นแหละ
เออประมาณแปดพันนะครับโอ้โหหมดเยอะอยู่นะเออคือผมไม่ได้เน้นที่จะเอาอะไรมากผมพอขี่ขี่ไปก่อนนะครับ ก็มีไล่น็อตหัวมีฝาวาล์วนะครับนี่มีสายระบายฝั่งนู้นนะครับคาบูเป็นคาบูเอ็นโป นะครับคาบูเอ็นโป นะครับประมาณนี้ อ่ะ ก็ <coughs> เบรกก็ปั๊มติดรถมาครับปั๊มเทียมเนี่ยแต่ว่าพอใช้ได้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังกล้องอยู่ฝั่งนี้ <coughs> อันนี้เป็นสตาร์ทเท้านะครับไม่ใช่สตาร์ทมือนะเป็นสตาร์ทเท้าตรงรุ่นนะครับ <coughs> ขออภัยที่ไอนะครับ I love you ครับ
<laughs> อยู่หาเลย
นะครับ เดี๋ยวผมอ่าสตาร์ทให้ฟังนะครับ เสียงนุ่มๆนะครับไม่ได้ดังอะไรมากมายครับ ดูดูดูมือครับดูมือ ควันดำครับก็คือน้ำมันหนา ประมาณนี้นะครับก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะเอาที่จริงนะครับ ก็มีเหลือเก็บอีกเยอะนะครับเพราะว่าคันนี้ไม่ไม่ เออค่อยๆทำนะครับไม่ได้ทำรีบร้อนอะไรมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรถทัวริงนะครับ เออแล้วก็มีนี่อีกแล้วก็ผมลืมบอกนะครับค้ำตะกร้านี่นี่งานร้านผมเองนะครับนี่ตัวยึดไฟแล้วก็เป็นงานค้ำตะกร้าเดี๋ยวผมกดให้ดู ดูนะฮะ ตะกร้าไม่มีหักแน่นอนครับดู ดู ครับเออคือแบบแข็งแรงทนทานอ่ะถ้าถ้าผมขึ้นไปนั่งก็ไม่หักนะแต่ว่าไม่ดีกว่าครับเออ ก็คือดีจริงนะครับถ้าสนใจสามารถสอบถามได้ที่เพจวรันช็อปนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอารถลงให้ดูนะครับว่าทรงแบบ ทรงแบบทัวริงเนี่ยประมาณไหนนะครับในการที่จะวิ่งทริปนะครับวิ่งทริปได้นะ แต่คันนี้เป็นวาล์วเดิมนะครับไม่ได้เป็นวาล์วใหญ่อะไรมากถ้าเป็นคันหัวเถิกจะเป็นวาล์วปลาวาฬนะครับ เออคันนี้เป็นลูกห้าสิบเจ็ดนะเออห้าสิบเจ็ดชักเดิมนะครับคาบูเอ็นโป ครับเนี่ยเวลานั่งแล้วก็ประมาณนี้ครับระยะยุบมีเยอะนะครับมีเยอะนี่เส้นน้ำมันผมก็เซ็ตใหม่เองนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ นะ ก็เดี๋ยวรายการต่อไปก็น่าจะเป็นชุดล้อยางใหม่นะครับแล้วก็ไล่เก็บน็อตแข้งนะครับนี่ยังไม่ได้ไล่เลยนะ แล้วก็ชุดสีวังลมเนี่ยเดี๋ยวอาจจะปล่อยแล้วก็หาใหม่มาใส่นะครับก็คือคันนี้จะค่อยๆเก็บนะไม่ได้รีบ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถอ่าร้อยยี่สิบห้าทัวริง ตัว S ตัว S หัวเถิกแปลง S หน้าแหลมนะครับเป็นตัวหัวแหลมนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยถ้าเป็นหัวแหลมเนี่ย เอ่อน้าๆเขาจะใส่แบบนี้กันนะครับก็คือ เป็นชิวนะครับเป็นชิวของตัวหัวเถิกเอ้ยหัวแหลมนะครับเออประมาณนี้ นะครับก็ใครที่ชื่นชอบนะครับหรืออยากให้ผมทำคลิปแนวอะไรหรืออยากให้ผมรีวิวรถคันไหน สามารถคอมเมนต์นะครับไว้ได้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาทำดีๆแล้วนะครับเออ ก็ขออนุญาตไปทำสีต่อก่อนครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ